อันนี้คืออะไรง่าย อันนี้คืออะไรสู้ขี่ อันนี้ขี่ง่ายเหรอเราขี่จรวดอะ เราขี่จรวดเท่กว่าเฮ้ยตอนนี้เราไม่ขี่จักรยานแล้วเราขี่จรวดแทน ยิงยิงยิง เฮ้ยยิงไงอะ เฮ้ยโอ้โห stage 9อันนี้น่าจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ โอ้โห แค่เพียงลมปากจากคุณ ก็ทำเราตุยไปเลย เฮ้ยมันยากจริงๆนะเนี่ย มันไม่ยากหรอกทุกคนเราแค่ไม่รู้ถ้าเรารู้เราก็ กะจังหวะต่อได้อยู่ ไปเร็วไปเร็วน้ำแข็งแตกน้ำแข็งแตกโอเค เฮ้ยแล้วเพื่อนเรามายืนล่อหัวให้เหรอ เจ๋งไปเลยเพื่อนขอบคุณ นั่นหัวลงไปอยู่ในน้ำทำไม โอ้โหมันลื่นนี่เอง ต้องกระโดดเอาเหรอ เอ้า ตกน้ำได้ไม่ตายโอเค นึกว่าตายไม่ตาย หรือบั๊ก มันคงไม่ตายหรอกเพราะน้ำไม่มีอะไร แล้วตอนนี้คือหัวโตหัวโตเพื่อนเราวิ่งล่อให้แล้ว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 ดูดูหูมันซอยเท้ายิกยิกเลยยิกยิกเลย กล้ามเป็นมัดมัดเลยนะที่หัวโต ตรงนี้คือ มี ลูกหิมะหล่นลงมาครับ กิ้งลงมา พร้อมกับหัวโตตามไล่ล่าโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยต้องดูเงาดูเงา เฮ้ยเกือบ สวยแล้ว ชนได้ไม่ตุยแต่อย่าโดนหัวก็แล้วกันถ้าโดนหัวเราไม่รอด ลูกนี้มีปีกด้วย <laughs> หัวนี้มีปีกดูดิมันเป็นค้างคาว โอ้ยแบทแมนไหนเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย นอนอาบแดดเหรอทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ย ดูดิทำไมเขาทำหัวแบบนั้นน่ะ เขากำลังมองอะไรข้างบนอยู่มองฟ้าอ๋อมองพระอาทิตย์ แล้วเราก็มัวแต่ไปมองตามเขาเราก็จะล่วงเนี่ยไปเร็วจะถึงแล้ว ทำไมเราเดินไม่ไปอ่ะ แล้วไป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 แล้ว โอเค stage ที่9เป็นลาวาครับจากน้ำแข็งอันหนาวเหน็บมาสู่ลาวาอันเล่าร้อน กระโดดไปหัวลาวานี่ชิลจัด โอ้โหดูดิอย่างชิล เฮ้ยลาวาไม่ยากว่ะทุกคน ลาวาง่ายกว่าน้ำแข็งเยอะเลยแล้วจุด save อยู่ไหนเนี่ยพูดเยอะเดี๋ยวตุย โอเคเจอจุด save ไปแล้วแล้วนี่อะไรอ่ะแอบซ่อนเหรอ เออ แล้วทำไมเราไม่เหยียบหัวมันไป เราใช้หัวมันให้เป็นประโยชน์ได้นี่ โอเค และตรงนี้คือก้อนหินที่จะต้อง ผลักมา ผลักหัวตกไปสิทำไมหัวไม่ตกวะ <laughs> ผลักหัวได้ด้วยเอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเราอะใจเย็น เราอะใจเย็นโอเคเซฟไป เราโดดมาแผ่นนี้เลยอึ๊บอึ๊บโอ้โหจ้าเอ๋กันเลยทีเดียวโดดแผ่นนี้ เพื่อที่จะไปแผ่นนู้น โอเคเพื่อที่จะมาแผ่นนี้ แล้วโดดไปแผ่นนู้น ไปแผ่นนี้แล้วกัน ขึ้นไปอุ้ย อุ้ยนึกว่าไม่ออกออกแล้วแล้วเราติดหัวตรงนี้อยู่เราไปตรงนี้ เราไปตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ อุ้ยลาวามันง่ายกว่าที่เราคิดซะอีก ทีนี้คือมีแผ่น รอแผ่นใหม่ก็แล้วกันทุกคน ไม่น่าจะทันนี่ยืนซิกแซกครับ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ย เร็ววิ่งไป เฮ้ยเราจะต้องวิ่งกลับมาเอาแผ่นโอ้โหโอ้โหทันไหมทันอยู่ เราต้องกระโดดขึ้นไป เรากระโดดพลาดเองครับทุกคนมันเหมือนจะไม่สูงแต่มันสูงนะจ๊ะ แล้วเราจะต้องรอแผ่นมา แผ่นมาแล้ว เราจะต้องหลบหัว ช่องนิดเดียว ช่องนิดเดียว ช่องนิดเดียวช่องนิดเดียวช่องไหนวะเนี่ยช่องนี้ อ้าวนี่ไม่มีช่องอุ้ยตรงนี้โอเค ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ปืนใหญ่ อันไหนอะ เดินทางสายกลางดีไหมสายกลางไปครับ อัพดูปุ้ง ตกไหนวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ดู สายกลางมีหัวอยู่แล้วเราไปเลือกทางสายกลางทำไมเนี่ยถ้าไปซ้ายคือไปดาวอังคารใช่ไหมลองดิ ไปแล้ว เฮ้ยโดนหัวอยู่ดี โอ้ยเราต้องโยก ถ้าเราไม่โยกมันจะขึ้นไปโดนหัวไป10 10 10นี่ง่าย
10นี้ง่าย
เห็นไหมบอกแล้ว แค่เหยียบปุ๊บก็ตุยเลยตัวแตก ง่ายไหมล่ะ นั่นแหละ เราแค่ทำฟอร์มเฉยๆอุ้ยมันมีหัวนุกด้วย มีหัวมาเพิ่มมันเรียกเพื่อนมาเหรอ ได้สิเรียกเพื่อนมา วิ่งไปอันนี้ก็ต้องเลี้ยวไปทางนู้น ปั๊บ แล้วก็กิ้งไปทางนี้ปั๊บ ปั๊บโอ้โห วิ่งอย่างเซียนเหมือนเรียนมา กระโดดข้ามไปเลยชิวๆ แล้วก็บินขึ้นไปแบบนี้แล้วก็บินหลบหลบหลบสิ <laughs> ทำไมไม่หลบวะ เอาใหม่เอาใหม่ บินขึ้นไป กระโดดข้ามไป แล้วก็บินขึ้นไป นี่ไงหลบตรงนี้ แล้วก็หลบตรงนี้ เอ้ยทำไมมันไม่ถึง ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดซะแล้วเซ เดี๋ยวนะขอคำนวณดูก่อนนะ มันพ่นไปทางนี้ แล้วเราจะไปถึงทางนู้นได้ยังไงอ่ะ อ่าฮะกระโดดซ้ำเข้าใจแล้ว เอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหัวเยอะเกินเฮ้ยโอ้โหหัวเยอะเกิน หัวเยอะไม่พอมันกิ้งด้วย เอ้ยต้องค่อยไป สีชมพูโอเค สีเขียวตรงกลาง อย่างชิลเดินไหมไม่เดินเหรอ อันนี้อะไรเนี่ยเหยียบหัวไปเลยได้ไหม นี่ไงผมเหยียบหัวขึ้นไปเลยแล้วกัน วู้ฮู้ อันนี้เราจะต้องหลบตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปสีแดง เอ้ยนี่ด่าน10จริงเหรอเนี่ยมันทำไมมันง่ายจังเลย กว่าจะง่ายก็ตุยไปเยอะนั่นไงเป็นไง บอกแล้วอย่าพูดคำว่าง่ายคุณจะไปไม่ได้ถ้าคุณพูดคำว่าง่ายคุณจะไปไม่ได้ครับคุณจะไปไม่ได้ กระโดดข้ามไป งั้นเราเล็งรอเลยตรงนี้แล้วกัน นี่ไงเห็นไหม เล็งรอ ลื่นไป ลื่นไป ลื่นใส่ปากลื่นใส่จมูก <laughs> น่าจมูกมารอเลยอ่ะมันกะดูแล้วเข้าไปในจมูกเลย อันนี้คือก้อนเมฆ เราเป็นหงอคงปีนก้อนเมฆ แล้วเราเจอหัวยักษ์ วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วพี่หัวยักษ์วิ่งมาแล้ว โอ้ชิวชิวเฮ้ยมันมีกี่ stage เนี่ยไปเวที11อีกเหรอ มีทั้งหมดกี่ด่าน เฮ้ย เวที11ขี่จักรยาน ปั่นจักรยานเอื้อ <laughs> แล้วกลายเป็น obby จักรยานครับซึ่งมีหัวหมุนอยู่ แล้วค่อยไป ตรงนี้มี speed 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 โอ้ยใจเย็น โอเคต้องแคบซะเหลือเกิน และตรงนี้เราจะต้องทำยังไงกับมันกระโดดข้ามไปใช่ไหมโอ้โห ต้องหาจังหวะดีๆแล้ว กระโดดข้ามไป ตรงนี้หัวปักหัวปักหัวปั๊ม หัวปักหัวปั๊มโอเคเข้าใจแล้ว เหยียบไปได้ ยากเลยทีนี้ เราเหยียบมันไม่ได้ เอื้อ โดนหัวปักเข้าไป ข้ามไป ใจเย็นรอก่อน โอเคหัวปักไปแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว จุด save จักรยานมันยากกว่าวิ่งอะทุกคน แต่ว่ามันเร็วกว่า มันเร็วกว่าเป็นไงล่ะ step อะไรเราโดนอะไร เมื่อกี้เราโดนอะไรใครเห็น เรายังไม่เห็นเลยเราโดนอะไร อะไรเนี่ย เฮ้ยจะตก ต้องไปตีโค้งใหม่ โอ้โห พัดลมมาเป่าหน้า อันนี้มีหน้าขึ้นหน้าลงหน้าซ้ายหน้าขวาโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยเกือบโดนตัวนี้มีเลเซอร์ พุ่งไปหน้าข้างไปครับ speed ไป speed ไป บินไป โอเคตอนนี้คือต้องเลี้ยวอะไรเนี่ยนี่มัน obby จักรยานหรือ obby หัวโตกันแล้วครับเนี่ย ตอนนี้เราสับสนไปหมดแล้วเราเล่น obby อะไรแล้วตรงนี้คือมันนอนเรียงรายขนาดนี้จะไปยังไงเนี่ย ฮะ เราค่อยไปอย่างนี้เหรอโดนไหม โอ้โหดูดิ ฉันมองเธออยู่ฉันมองเธออยู่ <laughs> ฉันมองเธออยู่โคตรหลอนเลยหน้าเยอะจัด มีแต่หน้าอันนี้หัวหมุนหัวหมุน คือ โดนหัวหมุนครับโดนปั่นหัว โดนปั่นหัวอยู่ เกือบแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อคือจุดจำเด้งขึ้นไปปู้ save ก่อน และตรงนี้เราจะผ่านมันไปได้อย่างไร อะไรกันเนี่ย เราต้องวิ่งกระโดดจ้ำไปแบบนี้ โอ้โหโอ้โหเจอเต็มหัวเลยหัวเต็มเต็มเลยหัวเต็มเต็มเลย หัวเต็มเต็มเลย ตรงนี้ก็บินขึ้นไป แล้วก็บินขึ้นไปแล้วตรงนี้เราจะต้อง ไต่ไม้กระดาน ซึ่งต้องใช้ความชำนาญในการทรงตัว ไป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  เอ๊ะ ข้างหน้ามีอะไรเนี่ย อันนี้เพิ่งลงไป โอ้โหตรงนี้มี หัวย่างครับมีหัวหมุนอยู่หัวหมุนหัวหมุนหัวหมุน ไป โอเค อันนี้โดดข้ามไม่ได้ใช่ไหมต้องซิกแซกอันนี้โดดไป แล้ว อันนี้คือเขาทำอะไรกันอะ เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นลงขึ้นลงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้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 ยโหมันมองตามเราดูดิยังหลอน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 ไปดีกว่าไปดีกว่า เย้ stage 12สงสัยจะมีถึง stage 20แล้วแหละทุกคน ยาวๆไปเลย ในที่สุดเราก็ลงจากจักรยานสักที อันนี้คืออะไรง่าย อันนี้คืออะไรสู้ขี่ อันนี้ขี่ง่ายเหรอเราขี่จรวดอะ เราขี่จรวดเท่กว่าเฮ้ยตอนนี้เราไม่ขี่จักรยานแล้วเราขี่จรวดแทน ยิงยิงยิง เฮ้ยยิงไงอะ เฮ้ยโอ้โหย มันบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยจรวดอะเขาบอกแล้วว่าอันนี้มันยาก ยากก็ยากดินี่ไง ยากก็ยากดิมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดหรอกทุกคน อยู่ที่ เราเองมากกว่านี่ไงยิงหัวไปดิครับเรานี้ไล่ยิงหัวครับโอ้ยโคตรปันเลยอันนี้ เฮ้ยนี่เจ๋ง ยิงหัว ยิงให้หัวแตกไป ยิงดิ แล้วมันก็ไปเร็วซะเหลือเกิน ยิงลาวาไม่ได้ยิง ยิง เฮ้ยยิงดิ เอ้า แล้วมันเลี้ยวไม่ได้เหรอ speed ได้ไหมเนี่ย แล้วไม่มีจุด save ด้วยมั้งเนี่ย ตอนนี้เราหนีหัวโตออกมานอกโลกแล้วครับเรามาขี่ จรวดไล่หัวโตที่ตามเรามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงดิ หลบเราหลบเอาหลบเอา หลบไม่ได้ โอเคจรวดยากจริงอ่ะนี่คืออะไรง่าย กี่ดาว อ๋อมันขึ้นลงตามนี่เลย แล้วเลี้ยวไงอ่ะ เลี้ยวไม่ได้อ่ะ กี่ดาวก็เลี้ยวไม่ได้ ขอจรวดดีกว่า ขี่จรวดดีกว่าเจ๋งกว่าเยอะ เราว่าจรวดมันสำหรับเรามันง่ายกว่า กี่ดาวครับตอนนี้ นี่ไงในที่สุดเราก็เจอจุดพักจรวด เอาหน่อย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 จุดตรวจจุดตรวจจุดตรวจคือจุด save จุดตรวจคือจุด save โอเคเรา save ได้แล้ว โอ้โหก็จะผ่านแต่ละอัน ยิงอุกกาบาตยิงอุกกาบาตยิงอุกกาบาต ไม่ต้องขึ้นไปยิง อุ้ยเราต้องยิงมันให้หมดเหรอ นี่ไงยิงก็ยิง ยิงก็ยิงเด้ยิงก็ยิงเด้ ยิงไปสิ ยิงไปสิครับ โอ้ขี่จรวดนี่ก็มันเหมือนกันนะเนี่ยนี่มันคือ obby จริงๆใช่ไหม เฮ้ยคนสร้าง obby นี่ก็เก่งเลยตรงนี้มีเลเซอร์ แล้วเลเซอร์นั้นมันติดตามเรา เฮ้ยขึ้นดิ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  ยิงเป็นไงผาดโผนผาดโผนลูกไฟก็ยิงได้ นี่ไงเป็นไง ยิงไปดิครับ เริ่มงงแล้วตอนนี้เริ่มงงแล้ว ยิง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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับทุกคน ยิงให้แตกให้หมด แต่ตอนนี้เราเริ่มได้แล้วทุกคนเริ่มได้แล้ว ตอนนี้ชั่วโมงบินเราเริ่มเยอะแล้ว พอชั่วโมงบินเริ่มเยอะเราก็จะเริ่ม เก่งแล้ว เริ่มหนีไม่ได้แล้ว เจอจุดตรวจแล้ว ตอนนี้ชั่วโมงบินเรา เริ่มเข้าท่าเข้าทางแล้วครับ เอ้ยมันต้องลงสิ โอ้โหมันบอกให้ลง เราต้องลงครับ เราต้องลงอุกกาบาตใต้นี้ ไปแบบชิวๆไปสิครับแบบนี้ อุ้ย ชนเหรอ แสดงว่าเราต้องยิงข้างล่างให้หมดใช่ไหม ยิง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  ยิงให้หมด หลบหลบหลบ หลบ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  หลบหลบหลบ นี่ไงยิงให้หมดมาสิ มาสิ มาสิมาสิไม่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  แล้วยิงนายไม่ทันพี่หัวโต ยิง หลบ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  ขึ้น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  ขึ้น ขึ้นแล้ว เฮ้ยหลบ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  ลงลงลงโอเค เมื่อไหร่จะผ่านด่านจรวดสักทีเนี่ย ยิงยิง ยิงยิงเอื้อ ยิงไหมครับ ยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน นี่ไงยิงไว้ก่อนเปิดทางก่อน เปิดทางให้โล่งไว้ก่อน เปิดทางให้โล่งไว้ก่อน เผื่อเจอหัวโตโผล่มา ต้องบินแบบยิงเปิดทางไว้ก่อนครับ กระสุนไม่มีจำกัดยิงไว้ก่อนสวยงาม ยกขึ้นยิงยิง ยิง ยิง เหมือนเราจะเจอประตูทางออกแล้วครับทุกคนโอ้ย มันยังมาอยู่มันยังมาอยู่หลบก่อนหลบก่อนดึงเครื่องขึ้นแล้วก็หักหลบไป อย่าไปชนกำแพงกันแล้วกัน เย้ มาเจอเจ้านายสักทีสินะ ในส่วนของเจ้านายก็คือ อะไรวะเนี่ย ลงมาก็ร่วงเลย นี่ไงเราก็ยังมีปืน RPG ยิงเหมือนเดิม ยิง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 แล้วมันก็จะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ พอเรามาถึงนี้เราไม่รู้ทำอะไรเราก็ยิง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 ไปครับ มันเพิ่มมา2 stage นะอัปเกรดอ่ะ ต่อไปก็เป็นบอสตัวใหม่ ดูซิว่าบอสตัวใหม่ อะไรอ่ะ เราล่วงไปเลยอุ้ยตัวนี้มันเป็นหัว แล้วมันยิงเลเซอร์ได้ด้วย โอ้ยมันเป็นหัวแม่มดทุกคน โอ้ยมันดูดเราเอื้อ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 อ้ออ้อใจเย็นพ่อหนุ่ม มันดูดแล้วมันก็บี้เราครับทุกคน โอเคครับด่านบอสเหมือนเดิมครับทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยิงด้วย RPG ให้ล่วงนี่ไงยิงล่วงเสร็จเขาก็จะเปลี่ยนไปร่างใหม่ไปเรื่อยๆครับใครสนใจเข้ามาเล่นกันได้ครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชม ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thotsanon ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนยิง ยิง วู้ วู้ บายบาย